ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านนะครับ และสวัสดี FC แฟนพันธุ์แท้ของผมด้วยนะครับผมนะครับ เวลานี้นะครับผมอยู่ภายในห้องโดยสารนะครับในรถ Isuzu เจ้าตัว MU-X นะครับรถคันนี้นะครับ เน้นเดินทางใช้งานจริงนะครับ ได้ทางทีมงานของผมเรื่องการอัปเกรดเทคโนโลยีตัวใหม่ ซึ่งเป็นจอปฏิบัติการ Android บอกว่าไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะครับ ภาพและเสียงมัลติมีเดียตอบโจทย์ขนาดไหนนะครับ เราไม่ต้องรอช้ากันเลยช่วงหน้าพร้อมผมครับ เพื่อนสมาชิกครับที่เห็นอยู่ด้านหน้าตรงนี้ปริ้งนะครับผมนะครับ โดยทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับนะเราพิถีพิถันละเมียดละไมนะครับในการออกแบบติดตั้งนะครับจอปฏิบัติการ Android นะครับเห็นไหมฮะ สวยจริงๆนะครับ ความลงตัวของเขานี่โดดเด่นมากนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพและเสียงนะครับ สีนี่เห็นไหมฮะ เพื่อนสมาชิกครับจอตรงนี้นะครับเมื่อสักครู่นี้ผมบอกว่าไม่ธรรมดานะครับเขาสามารถนะครับรองรับซิมอินเทอร์เน็ต และรวมไปถึงนะครับในการแชร์ hotspot ปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะครับ และเพื่อนสมาชิกท่านนี้นะฮะนี่นะครับ ได้ทางทีมงาน OverhronSound และเพื่อนครับได้ทำการนะครับใส่ซิมอินเทอร์เน็ตผมใส่เรียบร้อยแล้วจะขึ้นตรงนี้เห็นไหมครับขีด 4G ตรงนี้นะครับ จอเขาเร็วอยู่แล้วแรงอยู่แล้วผสมผสานกับเจ้าเน็ตแรงๆแบบนี้มันจะเหลืออะไรภาพชัดๆนะครับ เพื่อนสมาชิกอ่ะเรามาดูกันเลยนะครับ แอปต่างๆนะครับ ผมก็ยังถือว่านะครับเป็นแอปที่พื้นฐานที่เพื่อนสมาชิกหลายๆท่านนะฮะจะเข้าใจกันดีเกี่ยวกับระบบปฏิบัติการ Android นะครับ เราสามารถโหลดแอปนะครับ ได้อย่างมากมายจริงๆ และหลากหลายกับช่องทาง Play Store นะครับ คอหนังก็เช่นเดิมพลาดไม่ได้กับ Netflix นะครับ และรวมถึงนี่ TikTok เราก็มีนะครับ เดินทางเน้นใช้งานจริงไม่นอกลู่นอกทางผมขอมอบไปกับ Google Map โอ้โหแตะเห็นไหมเพื่อนสมาชิกผมแตะปุ๊บขึ้นมาเลยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงผมขออธิบายก่อน นะครับ เพื่อนสมาชิกครับ หน้าจอตรงนี้นะฮะเขาสามารถ นี่เขาเรียกพักหน้าจอได้ด้วยนะครับ ฟังก์ชันต่างๆ นี่เยอะจริงๆ เหลือจริงๆ เพื่อนสมาชิกนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ เพื่อนสมาชิกครับ จอแบบนี้เพื่อนสมาชิกต้องนึกถึงน้องครับ น้องเอ้ยน้องคะน้องขา แล้วภาพชัดขนาดไหนพี่อยากดู YouTube ได้ไหมได้ครับพี่กดเลยนะครับ อ่ะเรามาดูการ์ตูนนะครับ
เขาต้องการคนที่จะคอยดูแลเขา
แหม นะครับเพื่อนสมาชิก
อื
อันนี้ต้องให้จริงๆ
ใครจะดูแลได้นะ
ผมจะดูแลเอง
ฮะ ลูกเหรอชิป ลูกทำได้เหรอ
ครับ ผมทำได้ ผมสามารถดูแลเขาได้เป็นอย่างดี ฉันจะดูแลเธอให้ดีที่สุดเลยนอนผีเสื้อ
เพื่อนสมาชิกครับเพื่อนสมาชิกกำลังเพลิดเพลินกันอยู่ใช่ไหมครับเบรกนิดนึง นะครับเดี๋ยวผมขอเสริมตรงนี้หน่อยนะครับนะฮะเพื่อนสมาชิกที่ inbox เข้ามานะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับ เกี่ยวกับน้องพี่ติดแล้วระบบกล้องพี่ใช้งานได้ไหมผมบอกว่า นี่พี่ครับ นะฮะใช้งานได้ปกติและรวมไปถึงฟังก์ชันต่างๆนะครับ ที่รถ Isuzu MU-X คันนี้มีใช้งานได้ปกติอย่างแน่นอนนะครับปุ๊บไป เราดูนะครับเพื่อนสมาชิกครับ
งั้นเราไปทางนี้กันดีไหม
เพิ่มเสียงนะครับลดเสียงโอ้โห
ว้าวหนอนผีเสื้อนี่นะ
นายทำอะไรนะ ฉันกำลังดูแลเขาอยู่อ่ะ ฉันเป็นเหมือนพี่ชายของเขา
นายเนี่ยนะพี่ชายเขา
ปึ๊บอธิบายอย่างต่อเนื่องเพื่อนสมาชิกครับจอตัวนี้นะครับเขาสามารถนะครับแบ่งเป็น2หน้าจอได้นะครับเพื่อนสมาชิกครับเวลาเดินทางนะครับผมบอกเลยว่าเน้นใช้งานจริงนะครับต้องมอบให้กับนี่เลยนะครับจอปฏิบัติการ Android เป็นจอดีๆที่มีคุณภาพนะครับจากร้านโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์เพื่อนสมาชิกครับเรากดแบบนี้นะปึ๊บ YouTube นะฮะอยู่ฝั่งนี้นะครับฝั่งคุณลูกนะครับหรือว่าคุณแม่นะครับปู่ย่าตายายโอ้โหเพลิดเพลินไปพร้อมๆกันอย่างแน่นอนนะครับนี่เรากดตัวนี้ปึ๊บ เห็นไหมครับโอ้โหสองหน้าจอเริ่มไหนดูดิ มันเร็วขนาดไหนโอ้
อีก300 เมตร ตัดเข้าไปยังถนนราชพฤกษ์ ถนนราชพฤกษ์
ครับตรงนี้ก็เล่นต่อไปสิครับปึ๊บนะฮะ
เอาเป็นไรไป เธอหิวใช่ไหม ได้เลย รออยู่นี่นะ ฉันจะไปหาอะไรมาให้เธอกิน
ว้าว ชิปกำลังดูแลเจ้าหนอนผีเสื้อ
นี่เพื่อนสมาชิกครับเห็นไหม โหมดนะครับเพื่อนสมาชิก เราสามารถนะครับนี่เลยผมโชว์กันเลยว่า ผมถ่ายรีวิวนี้เรากดโหมดเปลี่ยนฟังก์ชันต่างๆได้โอ้โหมันสะดวกสบายจริงๆนะครับเพื่อนสมาชิกครับต้องการกลับมากดกลับมาเหมือนเดิมแบบนี้นะครับนี่ฮะแอปต่างๆพื้นหลังเราเล่นอยู่เราสามารถเลือกขึ้นมา นี่เหมือนเดิมนะครับ น้องครับแล้ว Google Map นะเมื่อกี้มีไหมมีครับพี่โอ้โห น้องทำไมน้องอธิบายชัดเจนพี่สักอยากจะมาติดตั้งกันแล้วราคาแพงไหมผมบอกว่าราคาไม่แพงนะครับเป็นราคาที่จับต้องได้แน่นอนและช่วงนี้นะเพื่อนสมาชิก ผมบอกแบบนี้ดูรีวิวนี้นะครับในรถ Isuzu MU-X ป้ายแดงคันนี้นะครับนะฮะผมบอกเลยว่านะครับเป็นราคาโปรโมชั่นอย่างแน่นอนเพื่อนสมาชิกบอกว่าน้องนะครับพี่ดูรีวิวนี้นะครับผมบอกเลยฮะลดราคาเป็นพิเศษนะครับและการันตีงานติดตั้งดีๆงานสวยๆสินค้าที่มีคุณภาพนะครับช่วงนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อนสมาชิกครับเดี๋ยวเข้าไปสั่นกระดิ่งให้ผมหน่อยและเพื่อนสมาชิกจะไม่พลาดงานติดตั้งดีๆจากทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์สวัสดีครับ